ครับ Official
พี่พี่อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อืม <coughs> อะไรเนาะ
ร้อยโลพี่อีกร้อยโล
อีกร้อยโลเหรอ
เย้
อุ้ยนี่เหรอ
เออตรงไปเลยพี่ตรงไปตรงไป
โอ้ยทำไมแถวๆนี้บ้านมันดูเก่าๆล้างๆอย่างวะน้องเอ้ย
อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเหรอ
เย้
โอเค
ขึ้นเขาไปเลย
ไหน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 
เนี่ยพี่บ้านหลังซ้ายเนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยตังมึงที่
อะไร
ที่มึงดูไว้มันเป็นบ้าน modern ไม่ใช่เหรอวะ
modern อะไรพี่อ่าก็ช่างมันอย่างน้อยก็มีที่นอนก็ยังดีไว้ยพี่
เฮ้ยตังไปหาที่อื่นเถอะกูว่ากูไม่ชอบบ้านแนวนี้มันน่ากลัวว่ะ
อะไร ทำไมวะพี่มันก็ออกแนว modern modern เหมือนกันนะ
modern เหี้ยล่ะดูดิน่ากลัวชิบหาย
น่ากลัวตรงไหน มันก็ปกติแหละพี่บ้านอะ
ไปที่อื่นเถอะไปพี่อมเดี๋ยวขับรถต่ออีกสัก เดี๋ยว
จะไปทำไมพี่อื่นพี่ผมง่วงแล้วพี่
เราไปหาข้างหน้าดู เออเออไปไปไป
ผมง่วงแล้วเนี่ยมันก็ modern เหมือนกันนะ
โอ้ไม่แต่ว่าที่มึงชอบไปหลังนี้จริงเหรอทำไมมันดูโทรมจังวะ
อืมก็หลังนี้นะพี่ก็ตรงตามภาพนะ
ฮะภาพแบบนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้ยตังไฟไม่ติดอีก
เอา ไฟไม่ติด
โอ้ย
อ้าวแต่ห้องนี้ติดว่ะพี่ทำไมติดค้างเลยวะ
เอ้ยมึงมึงมึงอ่ะมึงลองจุดตะเกียงดิโอ้
อืม ตะแคงจุดติดวะ
จุดไม่ติดวะ
โอ้
แต่มันก็ไม่ได้
ผมว่าก็ตรงทุกอย่างนะ
เนี่ยมันอ๋อไฟที่อื่นไม่ติดเลยว่ะติดแค่ตรงนั้นอะ
ฮะ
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 ไฟไฟเปิดเองปิดเองไอ้ตัง
วงจรอะไรมันล้วนเลยมั้ง
มันลวนเหรอเออช่างช่าง
ก็ปกติของบ้าน น่าในภาพน่าจะเป็นรูปสิบปีก่อนแหละมั้ง
แล้วโอ้โห
แล้วก็ห้าปีก่อน
ไอ้ตังสิบปีก่อนมันยังมานอนอีกเหรอน่ากลัวชิบหายดูดิ
น่ากลัวตรงไหนพี่มันก็ยังยังนอนได้อย่างน้อยมันก็ยังนอนได้ว่าพี่มันอย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอนเนี่ยมีเตียงนอนเนี่ยพี่
เออเออมันก็นอนไปเถอะ
เออ
โอ้โหขอนั่งหลอนๆสักแป๊บโอ้ยเหี้ยแม่มึงทำไม
พี่ คือว่า เราควรแบบไป จุดธูปอะไรขอขมาอะไรก่อนไหม
แบบว่าขอเจ้าที่เจ้าทางอะนะ
เออมันก็ทำตามประเพณีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออไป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 มึงเตรียมธูปมาแล้วเหรอธูปเทียนอะ
มีพี่มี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 
เออไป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  ไหนให้กูดอกหนึ่งดิ
เอาไปจุดไว้ไหนอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโหเฮงก่อน เออโอ้โหไอ้ตังนี้มีน้ำเต็มเลยว่ะต้องเดินอ้อมนะเรา
ชอบมันไปคาบอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยวะพี่
เข้าอะไรวะ
น่ะ
เอออย่าคิดมากเลยน้อง เออมันก็ดูเอ้ยแต่ข้างล่างก็ยังมีคนจุดเทียนอยู่นะ แสดงว่าน่าจะใช่จริงๆแหละแต่แค่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาดูแล
อืม
มาจุดนี้ก็ได้น้องมา
อาจจะไม่ได้ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยถึงเจ้าที่เจ้าทางที่นี่พวกผมขอมานอนพักที่นี่หนึ่งคืนพวกผมไม่ได้มาลบหลู่หรืออะไรขอให้ท่านช่วยปกปกปักรักษาผมด้วยนะครับ สาธุ ไปตังพร้อมนอนแล้ว
ตัดตัดตัด
เออไปไปนอนเถอะแม่งว่า
พี่
เฮ้ย เทียนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
ไฟไฟไฟหายพี่
เฮ้ยกูไม่อยู่แล้วตัง
เอ้ยเขาคงรับรู้แล้วมั้งเจ้าที่อ่ะคงเป็นเจ้าที่อ่ะมั้งเออ
เจ้าที่เหรอ อุ้ยนั่นก็เจ้าที่ก็เฮี้ยนเกิน เฮ้ย นอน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 
ไปนอนเลยปะ
โอ้ยตังแต่ว่าตอนนี้มันมันมัน open ไม่ปิดกลัวแต่ตรงนี้มัน
ปิดไฟนอนไหมเหรอพี่
open เลยนะเว้ยนอนก็ได้
ไปพี่ปิดไฟนอนดีกว่า
โอ้ยโอเค โอ้ย ยืนนอนนะตังมา
ไปฝันดีพี่ฝันดีฝันดี
เออฝันดี ตังแต่กูไม่ชอบบรรยากาศเลยไม่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่าพี่นอนไปเถอะ
เออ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 โอเคโอเคนอนนอนนอน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้ตัง
อะไรพี่จะนอน
ไอ้ตังมีมึงมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
อะไร
เหมือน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 มีคนเคาะเคาะอะไรสักอย่างอ่ะเคาะประตูเหรอ
เสียงอะไรพี่ ผมเพิ่งตื่น
ไอ้ตังเหมือนมีเสียงอะไรจริงๆ
น่าพี่นอนไปเถอะ
ไอ้ตังน่ากลัว
นะพี่นอน
โอ้ยโอเคโอเคกูนอนต่อก็ได้
พรุ่งนี้ต้องรีบเข้าเมืองแล้วพี่ผมจะไปกินฮาจิบัง
เออเออ โอ้ย โอ้ยโอเคโอเคข่มตานอนข่มตานอน เฮ้ย ไอ้ตัง ไอ้ตัง ไอ้มึงมึงมึงได้ยินเสียงดนตรีปะ
อะไรนะ ฮะ
มึงได้ยินเสียงปะ
ไม่
ไอ้ตัง
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอะไรพี่โอ้ยตกเตียง
เอาดีๆไม่ได้ยินจริงเหรอ
อะไรพี่พี่หลอนแล้วเสียงเพลงอะไรแถวนี้
มัน จริงๆนะเว้ยกูได้ยินเสียงจริงๆเสียงนี้มันก็มีบ้านคนเลยนะเว้ย ไม่เสียงดนตรีได้ไงวะเฮ้ยรีบนอนทีว่ารีบตื่นเช้ารีบตื่นแล้วไปเลยไอ้ตังรีบนอนรีบตื่นนะเว้ยตีห้าตีห้าครึ่งออกเลยนะเว้ย เฮ้ย อ่ะ โอ้ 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 โอ้ยเหมือนมีใครมานั่งทับ แขนเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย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 ตังไอ้ตังเฮ้ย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 ไอ้ตังไอ้ตังหนีไอ้ตังไอ้ตังเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วมึงจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะอยากนอนก็นอนไปเถอะเฮ้ย อยากนอนก็นอนไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่นอนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เอออืมอืม พี่ที พี่ทีพี่ พี่ทีไปไหน พี่ทีไปไหนพี่ ไปเข้าห้องน้ำแหละ เอ้ย เอ้ยอยากกินฮาจิบังจังเลยอ่ะพี่ทีไปไหนแล้วเนี่ย เข้าห้องน้ำนานจัง อืม พี่ที มาแล้วเหรอพี่ ทำไมพี่ไม่ตอบเลย พี่ที มาแล้ว อืมน่าเจ็บปัง พี่ทีรีบนอนดีกว่า อืม พี่ทีพี่ อืมทำไมขาพี่มันนุ่มๆเตะทำไมมันเหม็นสาบอย่างเงี้ยไม่รู้อะ พี่ลืมล้างตูดหรือเปล่าพี่ผมบอกแล้วให้ใช้สบู่นกแก้ว พี่ทีพี่ไม่คิดจะตอบผมหน่อยเหรอ ฮัลโหลครับพี่ที
ว่าไงคะ
มึงใครเนี่ย ไอสัตว์กูไปแล้วไอ้เหี้ยผิดควย ไอ้เหี้ย พี่สัตว์พี่ดีพี่ดีเอาพี่ดีพี่ มึงใครเนี่ย พี่ พี่ มึงทิ้งกู
อีเหี้ย
แค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังแค่อยากจะเข้าไปทักแต่กลัวเธอจะไม่ว่างฟังก็เพียงแค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังขอเวลาแค่ห้านาทีขอแค่เธอนั้นยินดี